วันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของข้าวไทย ยุคที่ไม่ได้วัดกันแค่ปริมาณหรือตัวเลขการส่งออก แต่คือการยกระดับสู่สิ่งที่เรียกว่า ข้าวประณีต
สำหรับเชฟนะคะ ข้าวไม่ใช่แค่เรื่องแป้ง หรือคาร์โบไฮเดรตนะคะ แต่มันคือเรื่องราวของคนพื้นที่และความตั้งใจทั้งหมดในหนึ่งคำนั้นๆ
ข้าวประณีตคือหัวใจของนโยบาย New Rice Economy จากกระทรวงพาณิชย์ ที่ต้องการเปลี่ยนนาข้าวให้กลายเป็นพื้นที่ผลิตงานศิลปะที่กินได้ ข้าวประณีตไม่ใช่แค่ข้าวพันธุ์หายาก แต่คือกระบวนการดูแลอย่างใส่ใจในทุกขั้นตอน ตั้งแต่บำรุงดิน จัดการน้ำอย่างแม่นยำ ไปจนถึงการแปรรูปที่ชูสตอรี่และภูมิปัญญาชุมชน
เวลาข้าวที่ดี เชฟไม่ต้องปรุงเยอะเลยค่ะ เพราะรสชาติจริงๆ มันอยู่ในเมล็ดข้าวอยู่แล้วค่ะ เวลาชาวประมงล่องเรือออกหาปลา จะได้ปลามา จะได้อาหารทะเลมา ส่วนใหญ่จะใช้ปลานะคะ
ปลากระพงสามน้ำจากทะเลสาบสงขลา เติบโตท่ามกลางน้ำเค็ม น้ำกร่อย และน้ำจืด ทำให้เนื้อแน่น ขาว นุ่ม ไม่มีกลิ่นโคลน ได้รับการรับรอง GI
คือจานนี้นะครับผมจะแบ่งเป็น2 part ครับ ซึ่ง part แรกเป็นปลาครับผม ส่วน part ที่ 2 ก็จะเป็นทะเล ซอสจะมี2 part ครับ กินกับปลากระพงจะเป็นซอสซาเตีย
อีกอารมณ์หนึ่งจะเป็นซอสมะขาม ในนั้นมีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะ ทานได้เป็นสองอารมณ์ค่ะตอนทานซาเตียรบกวนบีบมะนาวด้วยนะคะ
กุ้งขาวแวนนาไม สัตว์น้ำเศรษฐกิจหลักของไทย เลี้ยงตามมาตรฐานสากล เนื้อนุ่มเด้ง หวานอ่อนๆ
กุ้งดีเนี่ยทำให้เมนูธรรมดากลายเป็นจานพรีเมียมได้เลยค่ะ และนี่คือเหตุผลที่กุ้งไทยครองตลาดโลกค่ะ
สับปะรดภูแลเชียงราย ผลไม้ GI จากพื้นที่สูงกว่า 400 เมตร หวานพอดี เปรี้ยวสดชื่น มีกลิ่นเฉพาะตัว
สับปะรดภูแลคือผลไม้ที่ช่วย balance รสชาติอาหารไทยได้ทั้งของคาวและของหวานเลยค่ะ
เมื่อวัตถุดิบไทยถูกยกระดับอย่างประณีต อาหารไทยจึงไม่ใช่แค่อร่อย แต่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้ประเทศ